สวัสดีครับเชฟ Nicky วันนี้เชฟ Nicky มาทำอะไรแต่เช้าครับ
วันนี้นะครับเราจะมาซื้อปู ไปทำเองแล้วแกะเองนะครับเวลา เอ่อเวลาเราปรุงอาหารเนี่ยเราซื้อปูที่เป็นปูก้อน ปูกันเชียงปูอะไรพวกนี้เราซื้อมาส่วนมากเขาใส่ ใส่สาร ทำให้เวลาทานเนี่ยมันจะมีกลิ่นฉุนๆนะฮะ แล้วมันจะเก็บได้ไม่นานด้วยนะครับนี่เรามาซื้อปูเพื่อเอาไปแกะเอง นะครับแล้วทำเป็นวัตถุดิบที่สดๆเราจะได้มั่นใจได้ว่าไม่มีสารเจือปนนะฮะเวลาคนที่มาทานที่ร้านเนี่ยจะได้สบายใจ และได้ของดีไปทานนะครับ
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้ที่เรือกำลังจะขึ้นเนี่ยมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ เราจะรู้ว่าของในวันนี้เราจะได้อะไรกลับไป นะฮะแต่ต้องบอกไว้ก่อนนี่เป็นเป็นประมงชายฝั่งฉะนั้นเนี่ยตัวไม่ใหญ่ไม่โตแน่แต่เราจะซื้อปูมาเพื่อแกะ เพื่อให้ลูกค้าเดินแล้วรับประทานเองนะครับ
นี่
ปูหมดเลย
นี่ครับเรือครับออกไปเพิ่งกำลังกลับมาเลยนี่ครับ เรามาลุ้นกันว่าวันนี้ชาวประมงจะได้อะไรมานะครับ อันนี้อวนปูนะครับจากชาวประมงเลยนี่ได้ อ๋อนี่เป็นปูม้าเลยใช่ไหมครับอ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวันนี้เชฟ Nicky จะได้ อะไรไปฝาก ทุกๆคนบ้างนะครับ อ่า นี่อวนปู สดๆจากชาวประมงเลย นี่ครับเชฟ Nicky มาลุ้นอยู่นะครับว่าวันนี้ชาวประมง จะได้อะไรมา
วันนี้วันนี้ผมจะเหมา ผมจะเหมาวันนี้
อ่า อ๋อนี่หลายคนยังไม่ทราบใช่ไหมครับนี่คืออวนปู พอลากอวนกลับมาก็ต้องมานั่งแกะแบบนี้อีกนะครับ อ่าโอเคครับ
ปูเนี่ยมันคุณภาพดีฮะ แต่เราต้องไปแกะนะเพราะว่าเนี่ยในไซส์ที่ร้านเราเนี่ยมันขายไม่ได้อยู่แล้ว นะฮะ อันนี้เวลาผมจะปรุงอาหารเนี่ย ผมก็จะแกะออกเพราะเราไปซื้อที่เขาแกะแล้วมันคุณภาพไม่ดี เล็กหน่อยแต่ว่ามันก็ได้คุณภาพนะฮะ อันนี้น่าจะแกะได้กว่าจะได้กิโลต้องคงต้องประมาณ สามต่อหนึ่งนะฮะถึงจะได้หนึ่งกิโลของปูแกะนะฮะ ไว้ดูกันว่าผมจะไปปรุงอะไร นะเห็นไหม